Power สอง
เชี่ยนี่นะพาเป็นตัวแบกเลยเนี่ยตัวเนี้ย
เนี่ยตัวสีแดงอะ
ลาฟาเอลอะ
เอ้า เอ้า
อ่ะ
อยู่สัตว์
เอาไอ้เหี้ย
กูอยู่ไหนเนี่ย
ลุงนี้ก็เล่นนักข่าวดีกว่าเหี้ยเห็นชัดดิ
เออ อืม
แล้วกูดัก แล้วกูดักมุมขวาล่างแล้วกูดักมุมขวาล่าง
โอ้ย
ไม่ใครเล่นเกมอยู่นะ คนอู้เป็นคนอู้
ไอ้เหี้ยพัด
ไม่โดนเตะ
เป็นคนอู้เป็นคนอู้
แกมัน
เออ teamwork is the way อะ
ทำไมแม่ง กด
นี่มันมันยังอะ
จริงเหรอพี่
ไอ้อาร์ตเอ้ยมึงเป็นคนชัวร์ไม่ใช่เหรออาร์ตอย่าเพิ่งยอมแพ้ดิ
ไม่รู้ดิคนมันอะ
กูไม่เห็นเอฟเฟกต์ตัวเองด้วยซ้ำมาตอนนี้
อืม
กูเห็นแต่เอฟเฟกต์ของไอ้เหี้ยนภัสเนี่ยสัตว์
อื
แม่งนั้นแม่ง
โอ้
ม
แม่งอัน
ย
เฮีย
ติกันไม่หยุดเลย
เต้นต่อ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  เอาเกตเอาเกตเอาเกตเอาตีตีตี เฮ้ยมันโง่มันโง่มันโง่มันชนมันชน เออมันเออมันเออมันเออ
ไอ้ทุก ทุกคนไม่ ทุกคนไม่เอา ulti มาเลยเหี้ยว้า
เต้นก่อนเต้นก่อนเต้นก่อนเอาตีก่อนเอาตีก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
โดน
อืมไอ้เหี้ยกูบอกเลย
อื
combo combo
มอ๋อ เอากูตีไม่โดนไอ้เหี้ย
ตายซะไอ้เหี้ยตายซะไอ้สัตว์
เอากูลงหลุมไปเลย
เอ้า
ฟัก
เดี๋ยวก็ทางลับแบบมาริโอไอ้เฮีย
อยู่ไหนแล้วเนี่ย
กูลงหลุมไปเลยเหี้ย
นี่อันนี้ฟันได้ชัวร์เนี่ย
โอ้ถัง
พี่ฟุก
กูอยู่ไหนเนี่ยเอ้ยออกแล้วตัว
ใครโดนถังวะ
ฟันทางแม่งเลย
เฮ้ยชิฟูกินพิซซ่าไปแล้ว
เอ้า
เอ้า
โอ้ย
อ้าวชนกูก็
เฮ้ยกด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 อะไรชุบวะกดอะไรชุบวะกดอะไรชุบ
control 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 ไอ้เต้
รถชน
โอ้ โอ้
อ๋อ
อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยเราไม่โคตรโหดเลยสัตว์ ไอ้เหี้ยแล้วใครมันมันไอ้เหี้ย
เนี่ย
เนี่ยซ่อมซ่อมรถอยู่ไอ้สัตว์อย่าให้มันซ่อมรถ
เฮ้ย มันมันเอาเครื่องยนต์ไปแล้วไอ้สัตว์
ไอ้ช่วย
สัมภาษณ์
เอา
อยู่ช่วยอยู่
หน่อยครับ
ลงขึ้นมาซะ
สัมภาษณ์หน่อยครับ
เยอะโดนทุกอย่างเลยกู
สัมภาษณ์หน่อยครับ
เอา
อ้าว
ไม่เราไม่เน้นตีตีแรงไง
ลองเต้นก่อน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 
เน้นตีเยอะ
อุ้ยไอ้เหี้ยกูโดนเตะสัตว์
ชาร์จพลัง
อุ้ยมันล้ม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 
เมื่อกูชาร์จพลัง
โอ้กูปิว
เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงเอ้ยจะเข้าชาร์จทำเหี้ยอะไร
เอ้ยอ่าระเบิด
ไอ้สัตว์เจอพวกกูเบิร์ดดิไอ้เหี้ยนกอะ
แล้วกูไปจับคอมัน
สมมติ
กูอยู่ไหนเนี่ย
โอ
กดตรงไหน้
ยกูจะตายอีกแล้ว
เออ
เออเจอพวกกู
ตัวกูแดงอีกแล้วอะ
ขับรถเหรอขับรถหมดเลยเหรอ
แล้วมันรอดได้ไง
เจ็บแม่เฮ้ย
โอ้ย
เจ้
ไอ้เหี้ยกูมาแล้วเฮ้ยโอ้ย
ไอ้เหี้ยเฮ้ยกูเต้นก่อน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  กูอยู่ไหนเนี่ย อ๋อ
เอ้า
เหี้ยแบนหมดเลยอ๋อ
อ้อ
ต้องหลบรถอีกเหรอเนี่ย
กูชาร์จอยู่
อ๋อ
รถมา
ว้า เยี่ยมกูรอด
เลยพี่ผมเจ็บกับผมกระพัดอะเจ็บสัตว์เลยว้ากูเอ้ย
อ้าวเราชน
ชุบกูหน่อยเพื่อนชุบกูหน่อย
เฮ้ยปล่อยปล่อยปล่อยตายเลยปล่อยตายเลยปล่อยตายเลย
เอ้ยสวยอะสวยสวยสวย
อ้าวฮ่า
โอ้
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ช่วยด้วย
ช่วยด้วย
โอ้โห
ยาม
เต้นก่อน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 
เร็วๆดิสิบวิแล้ว
เออ
ไอ้ช่วยกูด้วย
เออช่วยกูด้วย
เอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยกูเข้ากูเข้าไปในรถไปแล้วไอ้เหี้ย
ช่วยนภัสอยู่ไอ้เหี้ย
เฮ้ยฮิวดีฮิวดี
เฮ้ยจานชีฟูจานชีฟู
โอ้โหอยู่ข้างหน้ารถ
เอา
เอ้า
ใครอยู่ข้างหน้ารถวะน่ะ ช่วงไหนอะ
ช่วยพี่ผมช่วย
ไอ้เหี้ยช่วยกู
ช่วงไหนอะ
ช่วยยังไงอะตรงนั้นอะ ช่วยยังไงอะ
ไม่ใช่กู
ฆ่าบอสฆ่าบอสฆ่าบอส
เออ
มันตายได้เลย
ช่วยด้วยช่วยด้วยพี่ช่วยด้วยพี่ช่วยด้วยช่วยด้วยผมอยู่ข้างหลังพี่ผมอยู่ข้างหลัง
มันตายยับ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่ตัวร้ายนี่ว่า
เหี้ยใครไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตัวแดงนี่ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ตัวดีมาก
เฮ้ยโดน
เจด้วย
spoil โดน spoil combo กลางอากาศ combo กลางอากาศ
เฮีย double jump แล้วก็ตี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 เอาค้อนมาจากไหนวะ
เอ้าตกหลุมไอ้เหี้ย
โอ้ กูลงหลุมมา
เฮ้ยพิซซ่าโอ้โหเฮียนี่เก็บโคตรเร็วเลย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยนี่เก็บคนแรก
เฮ้ยอะไรอะอะไรมาโอ้ย
ว้า
เออ
ตั้งใจเล่นแบบเงียบทุกคนเลย
โอ้ยระวัง
อ้า
อ่ากูโดนได้ไงเนี่ย ตีไม่โดน
เอ้ยเอา กูร่วงไอ้เหี้ย
แม่ง
เฮ้อ
กูอยู่ไหนเนี่ย
แม่ง ขุดหลุมแล้ว
ไอ้ช่วยกูด้วยกูตาย
แม่งขุดหลุมแล้วกูลงไปด้วย
กูอยู่ไหนเนี่ย
ไอ้ชุบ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 ไอ้นายพัดชุบอยู่นายพัดชุบอยู่
เอากู กูตกหลุมไม่ทัน อามช่วยอยู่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 อามช่วยอยู่ช่วยอยู่
เดี๋ยวกูชุบไอ้ใครชุบชุบคนหนึ่งชุบคนหนึ่งชุบคนหนึ่ง อย่านั่งสมาธิอยู่ โอ้ยที่ตัวที่นี่มันแค่ชน
กูต้องกูต้องการสมาธิกูต้องการสมาธิ
กูอยู่ไหนแล้วเนี่ย
โอ้ยไฟไฟ
กูอยู่ไหนเนี่ย
ไม่อาล้ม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 
อาจารย์ล้มอีกแล้วอาจารย์ล้มช่วยอาจารย์ที
อ่า
โอ้ชิบหายล้มกันหมดเลยเออเอาเอาเอาพิซซ่ามันกิน
ไอ้ขี้กระถิ่งนี่แม่ง
อ๋ออ๋อ กูจะหยุดมึงยังไงเนี่ยเฮ้ยหยุดแล้วหยุดแล้ว
โอ้
เอ็ดแม่ new item เมียเป็นแถบ
แม่งหยุดอยู่วิเดียว
โอ้ยชุบอาร์มชุบอาร์มชุบอยู่ชุบอยู่อาร์มชุบอยู่
นวดขาเร็วเต้นวดขาเร็ว
อืมสวยชุบละ
เฮ้ยเฮ้ยเอาจังหวะจังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละ
อ่าชุบกูทีชุบกูทีชุบกูที
อ่า กูจะปิดมันเองเราลูกศิษย์
ชุบแล้วเต้ชุบแล้ว
สวัสดี เราชนะแล้ว
Last shot Finish a boss using super attack.
ไอเดียคนทำดี
บอกนะมันจะมีอีกอะเอ้า
เอ่อ ต้องมีคนเปิดใช่ไหม
เล่นสัปดาห์ละด่านพอเหี้ยเกมนะ